อ่าสวัสดีเช่นเคยนะคะ วันนี้ป .หนึ่ง เรามาพบกับการรวมจำนวนนะคะ addition ที่แปลว่าการบวกนะคะ การรวม add นะคะ การรวมการ add นะคะ add ก็คือการเพิ่มนะคะ การรวมความหมายเดียวกันใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูต่อจากเมื่อวานนะคะ อ่ะตอนนี้มาดูต่อต่อจากเมื่อวานนะคะ การรวมจำนวนของป .หนึ่ง นะคะ อ่านักเรียนดูค่ะ เราเจออะไรนะคะ There is a school bag and five more school bags. How many school bags are there? อ่า เมื่อวานเราเจอคำว่า there are วันนี้เราเจอคำว่า there is ต่างกันยังไงอ่ะ there are there are ก็แปลว่ามี there is ก็แปลว่ามีนะคะ แต่สองอันนี้ก็คือ there is ใช้กับแค่อันเดียวชิ้นเดียวหนึ่งเดียวนะคะอ่ะตอนแรกเลยเขาบอกว่า there is a school bag นั่นหมาย a ตัวนี้แปลว่าหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเริ่มต้นเลย มีกระเป๋านักเรียน school bag แปลว่ากระเป๋านักเรียนนะคะ มีกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ a แปลว่าหนึ่งนะคะ there is เลยใช้กับอ่า a school bag เลยใช้กับ there is นะคะอ่ะเริ่มแรกมีกระเป๋านักเรียนหนึ่งใบ and five more school bags อ่าเมื่อวานเราจำได้เนาะ one more เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง two more เพิ่มขึ้นมาสองดังนั้น five more ก็คือเพิ่มขึ้นมาห้านะคะ ก็มีกระเป๋านักเรียน เพิ่มขึ้นมาห้าการเพิ่มขึ้น แสดงว่าจำนวนมันจะต้องมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะแปลเป็นการรวมกันนะคะ การบวกกัน การเพิ่มนะคะ How many school bags are there? ก็คือเขาถามว่ามีกระเป๋านักเรียน มีกระเป๋านักเรียนมากเท่าไหร่ อ่านับพร้อมครูเนาะ นับพร้อมครูนะคะ เริ่มต้น อ่าเดี๋ยวเราเขียนก่อนเริ่มต้น a ไม่มีตัวเลขมาให้ นักเรียนก็อ่าไม่ต้องสับสนว่าต้องเขียนเลขอะไรเริ่มต้น a ที่แปลว่าหนึ่งเดี๋ยวครูบอกไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเขียนหนึ่งบวกนะคะ five more add เพิ่มห้านะคะอ่ะเป็นเท่าไหร่นับพร้อมกันนะคะ Are you ready? One, two, three, four, five, six นะคะ six school bags อ่า ตรงนี้เราก็ได้ six school bags โอเคนะคะ อ่า ต่อไปข้อห้า อ่า ข้อ ห้า นักเรียนรู้จักแน่เลย ดินสอ ดินสอภาษาอังกฤษคือ pencil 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 ออกเสียงสั้นๆ เนาะ pencil pencil นะคะ อ่า เห็นไหม เขาใช้คำว่า there are เพราะตรงนี้มีมากกว่าหนึ่ง There are four pencils and three more pencils. How many pencils are there? นะตรงนี้ก็คือ มีดินสอ pencil แปลว่าดินสอนะคะ สี่แท่ง เดิมมีดินสอสี่แท่ง and และ three more pencil มีมาเพิ่มอีกสามแท่ง เห็นไหม three more แปลว่าเพิ่ม มาเพิ่ม มีเพิ่มนะคะ เพิ่มอีกสามแท่ง How many pencils are there? นะคะ มีดินสอ มีดินสอทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า เริ่มต้นเรามีดินสอสี่แท่ง four four pencil มาเพิ่มแสดงว่าต้องบวก three more บวกสามอ่า เรามานับรวมกันนะคะว่ามีดินสอทั้งหมดกี่แท่งนะคะ Are you ready? เริ่มต้นที่สี่นะคะสี่ four five six seven นะคะ ดังนั้นมี seven pencils นะ อ่ะ ต่อไป ข้อ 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 ข้อหกนะคะ อ่ะ ข้อหก นักเรียนรู้จักแน่ ๆ เลย ลูกฟุตบอลนะคะ ฟุตบอล ฟุตบอล นะ ฟุตบอล อ่ะ เริ่มต้น there are two footballs เห็นไหมเขาใช้ there are เพราะตรงนี้เป็นสองนะคะ There are two footballs and six more footballs. How many football are there? นะเขาบอกว่ามีฟุตบอลอยู่ มีลูกฟุตบอลอยู่สองลูกนะคะ เดิมเลยมีลูกฟุตบอลอยู่สองลูก ต่อมา six more football ก็คือมีเพิ่มอีกหกลูกนะคะ มีลูกฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ แน่ มีมาเพิ่มแสดงว่าเราต้องนำมานำมาบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมีสอง สองบวกเพิ่มอีกหกอ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้นับต่อนะคะ เดิมมีสอง สองแล้ว นับค่ะ Are you ready? Two, three, four, five, six, seven, eight นะคะ นับได้แปด eight แปลว่าแปด เพราะฉะนั้นในที่นี้คือตอบว่า eight footballs โอเคนะคะ ตรงนี้ อ่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการการบวกหรือว่าการการเพิ่มนะคะของของป หนึ่ง นะคะก็นักเรียนลองฝึกนะคะท่านผู้ปกครองลองฝึกให้นักเรียน ทำซ้ำโดยการใช้ โจทย์เดิมแต่อาจจะเปลี่ยนตัวเลขนะคะเพื่อให้นักเรียนได้รู้ คำศัพท์ ได้ได้ได้ฟังคำศัพท์ซ้ำๆนะคะเพื่อเป็นการฝึกทักษะในการในการแปลในการจำคำศัพท์นะคะในการรู้ความหมายของคำศัพท์นะคะฝึกทำที่บ้านนะคะฝากผู้ปกครองช่วยดูแลนักเรียนนะคะเพิ่มเติมจากที่ครูสอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ